สวัสดีครับเพื่อนๆ เราจะพาเพื่อนๆมาชมรถรีโว่ครับ คันนี้โอ้โห สีสันสวยมากนะฮะ เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ แต่ว่าปรับแต่งสีมาจากศูนย์เลยครับ โอ้โห สวยงามพระราม8เลยครับ พาเพื่อนๆมาชมช่วงล่างครับ วางเพลาลอยที่อู่ราชาเพลาลอยนะครับ สวยงามมากเลย นี่ วางเพลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะขอดูแหนบทรงด้านหน้านิดนึงนะครับ มีการเสริม2งอเข้าไป1แผ่นนะครับ แหนบชุดล่าง16มิลครับ1 2 3 4 5 6นะฮะแหนบชุดล่างมี16มิล6แผ่นนะครับแล้วก็มีของเดิมอีก2นะครับ สวยงามพระราม8เลยครับเพลาลอยเฟืองเดิมนะครับ พาเพื่อนๆมาชมรายละเอียดกันนิดนึง วางเพลาลอยที่อู่ราชาเพลาลอย สวยงามมากครับนะฮะคันนี้ โอ้โห สีสันสวยมากครับ นี่ สุดจริงๆครับคันนี้ฮะ เป็นสีสันที่สั่งจากทางศูนย์ให้เขาทำสีแบบนี้เลยครับนะฮะเจ้าของรถอยากได้สีนี้ครับ เสริม2งอเข้าไป1แผ่นนะครับนี่ฮะ เปลี่ยนตรงเตงเป็นตรงเตงบูทเหล็ก แบบอัดจระบีได้นะครับ เรามาดูทรงแหนบกันนิดนึงนะฮะ ทรงแหนบโค้งนิดนึงนะครับ ข้างหน้าโค้งและข้างหลังโค้งนิดนึงนะครับ ช่วงหน้าก็โค้งช่วงหลังก็โค้งนิดนึง คันนี้ใส่ล้อแม็กด้วยนะครับ อันนี้ล้อแม็กของเขาครับ แม็ก TAC เป็นแม็กบรรทุกนะครับ ใช้ยางขอบเท่าไหร่เอ่ยขอดูนิดนึงขอบ15ครับ แม็ก TAC สีแม็กสวยมากเลย พาเพื่อนๆมาดูช่วงล่างครับ นี่ฮะ คันนี้มีโช้คไฟด้วยนะครับ คานโช้คไฟจะอยู่ทางด้านบน เดี๋ยวใส่โช้คเสร็จแล้วก็จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ สวยงามพระราม8เลย ส่วนทางด้านหน้านั้นนะครับนะฮะมีการปรับแต่ง โหลดหน้านิดนึง เดี๋ยวจะเปลี่ยนโช้คนะครับ โอ้โห สุดๆเลยครับคันนี้นะสีสันสวยมากเลยดูครับ 2.8 Revo Z Edition ครับ นี่ออกมาใหม่ป้ายแดงเลยนะ เปลี่ยนสีมาเลยครับสุดยอดจริงๆสำหรับทรงแหนบคันนี้นะครับรับน้ำหนักได้ 4-5 ตันครับ16 มิล 6 แผ่นเนี่ย รับได้ครับ ระดับ 4-5 ตันสบายๆ สวยงามครับ ใส่ล้อแม็กด้วยนะจ๊ะ นี่ครับล้อแม็ก ขอบ15ครับ ในอนาคตก็จะกลายเป็นรถคอกอีกหนึ่งคันครับ Revo Z Edition ตอนนี้ก็ ใส่ตัวรัดแหนบนะครับ กันแหนบบิดได้นะฮะ ด้านล่างก็มีสกีครับ ใส่สกีเข้าไป ป้องกันเพื่อไม่ให้สาแหรกขาดนะฮะ สวยงามเลย เอาละ มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะเดี๋ยวรอชมกันอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันอย่าลืมฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ